ป๋องแป๋งแต่งตัว
โอเค
แต่งตัวเป็นกิจกรรมแสนสนุกที่ช่วยฝึกทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือและช่วยพัฒนาทักษะทักษะการทางสมองสำหรับเด็กเล็ก หากพ่อแม่ช่วยให้การแต่งตัวเองของลูกน้อยกลายเป็นเรื่องสนุกคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ หรือช่วยเหลือลูกบ้างเล็กๆน้อยๆ เด็กจะเกิดความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเลือกเสื้อผ้ารองเท้า เครื่องแต่งกายอื่นๆ แล้วลองสวมใส่ด้วยตัวเอง การชวนเด็กเล็กแต่งตัวจึงเป็นการฝึกระเบียบวินัย ฝึกการตัดสินใจ ฝึกความรับผิดชอบ นำไปสู่การสร้างความภูมิใจและเกิดความเชื่อมั่นในตนเอง ป๋องแป๋งแต่งตัวนิทานภาพคำกลอนพัฒพัฒนาทักษะสมอง EF ด้านริเริ่มและการลงมือทำ เด็กได้เลือกและตัดสินใจว่าจะสวมเสื้อผ้าแบบไหนและลงมือแต่งตัวด้วยตัวเอง ด้านจำเพื่อใช้งาน จดจำวิธีสวมใส่เสื้อผ้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านจดจ่อใส่ใจ มีความจดจ่อใส่ใจในการสวมใส่เสื้อผ้าให้สำเร็จเรียบร้อย ด้านวางแผนจัดระบบดำเนินการเรียนรู้ขั้นตอนการแต่งกาย รู้ว่าเครื่องแต่งกายใดควรสวมก่อนหลังและลงมือทำด้วยตัวเองจนเสร็จสมบูรณ์อย่างที่ตั้งใจไว้ ป๋องแป๋งแต่งตัวเลือกตัวไหนดี ตัวนั้นสีนี้สวยดีหยิบมา ป๋องแป๋งแต่งตัวไม่มัวรอช้า ถูกใจเข้าท่าตัวนี้ชอบใส่ ป๋องแป๋งแต่งตัวใส่หัวเร็วไว สองแขนสอดได้ดีใจใส่เอง ป๋องแป๋งแต่งตัวไม่กลัวแม่เร่ง ใส่ขาในกางเกง ดึงขึ้นเองเก่งจังเรา ป๋องแป๋งแต่งตัวหาทั่วรองเท้า จับคู่กันเข้าข้างซ้ายข้างขวา ป๋องแป๋งแต่งตัวไม่มัวรอช้าใส่หมวกสีฟ้าวิ่งร่าหาแม่ พ่อยกนิ้วให้ชื่นใจจริงแท้ป๋องแป๋งยิ้มแต้ลูกแม่เก่งจัง เกร็ดความรู้ เมื่อเข้าขวบปีที่สองเด็กหลายคนรู้สึกว่าตนเองเป็นเด็กโตและอยากจะทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้น อยากจะกินเองสวมเสื้อผ้าเอง
ไม่ไม่ได้อ่านอันนี้ค่ะ ไม่ได้อ่านอันนี้
หัดไว้หัดไว้ไม่นานก็ทำได้การสวมเสื้อหนึ่งร่นชายเสื้อให้เป็นชั้นๆ ให้มาถึงคอเสื้อและให้เด็กๆใช้มือจับคอเสื้อเอาไว้ สอง สอดหัวเข้าไปในคอเสื้อ สาม พ่อและแม่ช่วยกันจับชายแขนเสื้อเอาไว้ ให้ลูกสอดแขนเข้าไปในแขนเสื้อทีละข้าง สี่ ดึงเสื้อที่ร่นลงมา การสวมกางเกง หนึ่ง ให้ลูกนั่งหรือนอนหงายกับพื้นแล้วยกขาขึ้นชี้ฟ้า สอง สอดเท้าเข้าไปในกางเกงทีละข้าง สาม จับขอบกางเกงแล้วดึงกางเกงขึ้นมาที่บริเวณสะโพก สี่ วางเท้าแนบกับพื้นและงอเข่าทั้งสองข้างยกสะโพกขึ้นแล้วดึงกางเกงขึ้นมาที่เอว ห้า ยืนขึ้นแล้วจัดกางเกงให้เข้ารูป ลูกอาจยังไม่ถนัดที่จะสวมเสื้อผ้าเองลองเปลี่ยนจากใส่เสื้อใส่มาเป็นถอดก่อน เพราะการถอดเสื้อผ้าจะง่ายกว่าการใส่ เมื่อเริ่มคุ้นชินจึงค่อยๆเริ่มแต่งตัว จากนั้นค่อยสอนให้รู้จักการเก็บเสื้อผ้าให้เป็นที่เป็นทางจะได้เป็นการฝึกระเบียบวินัย